สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของการควบคุมนะครับในส่วนของฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะครับโดยทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยก็ได้มีการสั่งคุมเข้มในการยกระดับมาตรการ PM 2.5 แล้วก็ตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันส่วนหน้าภาคเหนือด้วยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งทางด้านของพลเอกคงชีพตันตรวานิชโฆษกรองนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่าจากสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 ที่มีแนวโน้มสูงขึ้นแล้วก็เกินค่ามาตรฐานนะครับในหลายพื้นที่ส่งผลต่อสุขภาพโดยเฉพาะในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือพื้นที่ชุมชนเมืองรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยซึ่งทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้สั่งการให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประสานกับทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามแผนเฉพาะกิจด้วยการสื่อสารเชิงรุกรวมทั้งยกระดับการปฏิบัติการและก็การมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาเร่งด่วนใน 3 พื้นที่นะครับทั้งพื้นที่เมืองพื้นที่ป่าและก็พื้นที่การเกษตรใน 7 มาตรการโดยเร่งการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการวาระแห่งชาติและก็จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันส่วนหน้าภาคเหนือการสร้างเครือข่ายชุมชนปลอดคนเผาในพื้นที่เสี่ยงการบริหารจัดการเชื้อเพลิงครบวงจรชิงเก็บลดเผาในพื้นที่โล่งนะครับแล้วก็การใช้กลไกทุกระดับโดยเฉพาะระดับพื้นที่คุมเข้มมาตรการทางกฎหมายแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนในการลดจุดความร้อนในพื้นที่ป่านะครับการผลักดันกลไกระหว่างประเทศรวมทั้งการดึงทุกภาคส่วนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังได้กำชับนะครับว่าในพื้นที่เมืองเนี่ยให้กำหนดมาตรการในการนำรถเก่าออกจากระบบทดแทนด้วยรถใหม่มลพิษต่ำนะครับพื้นที่เกษตรก็ให้เข้มงวดพื้นที่เพาะปลูกอ้อยและข้าวโพดแล้วก็ในพื้นที่ป่าเนี่ยให้ติดตามจุดความร้อนโดยได้ย้ำสั่งการอย่างเข้มข้นเลยนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือในส่วนของกระทรวงมหาดไทยก็กำชับจังหวัดนะครับออกประกาศห้ามเผาในทุกพื้นที่แล้วก็ใช้กลไกระดับพื้นที่เนี่ยลงกำกับเข้มทำความเข้าใจกับเกษตรกรขอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยพิจารณาปิดป่าในพื้นที่ไฟไหม้แล้วก็ระดมสรรพกำลังและเครือข่ายอาสาสมัครเนี่ยเข้าดับไฟป่านะครับแล้วก็ให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยขอความร่วมมือโรงงานลดกำลังการผลิตในภาวะเสี่ยงแล้วก็งดรับพืชเกษตรที่มาจากการเผากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ขอให้พิจารณาปฏิบัติการฝนหลวงเมื่อมีโอกาสแล้วก็ขอให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเข้าไปดูแลให้คำแนะนำประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับรวมทั้งให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้มนะครับในการบังคับใช้กฎหมายขอความร่วมมือแล้วก็สื่อสารเชิงรุกกับประชาชนแล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่เป็นต้นเหตุทั้งนี้เนี่ยก็ขอให้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นเอกภาพในมาตรการที่กำหนดร่วมกันให้เป็นผลนะครับเพื่อป้องกันและก็ลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กในสถานการณ์วิกฤตของฝุ่นละอองขนาดเล็กที่กำลังเกิดขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของโครงการโคล้านครอบครัวนะครับซึ่งทางด้านของนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับหรือว่ากทบเนี่ยก็เปิดเผยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็มีอนุมัตินะครับการดำเนินงานโครงการโคล้านครอบครัววงเงินงบประมาณ 5,000 ล้านบาทนะครับโดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.เนี่ยสนับสนุนสินเชื่อให้กับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองมีกำหนดระยะเวลา 4 ปีนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกกองทุนที่เข้าร่วมโครงการสามารถกู้ยืมเงินทุนนะครับสำหรับเลี้ยงโคครอบครัวละ2ตัวซึ่งก็คาดว่าตลอดทั้งโครงการเนี่ยก็จะสามารถจัดหาโคได้ 200,000 ตัวสำหรับ 100,000 ครอบครัวด้วยกันนะครับโดยประชาชนเนี่ยไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยแก่ทางธนาคารนะครับซึ่งทางรัฐก็จะชดเชยดอกเบี้ยธนาคารให้ตลอดระยะเวลา 4 ปีเต็มในอัตราคงที่ 4% นะครับทั้งนี้เนี่ยสมาชิกกองทุนหมู่บ้านเองที่เข้าร่วมโครงการนะครับจะต้องชำระคืนเงินต้นให้กองทุนหมู่บ้านให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา 4 ปีโดยในปีที่3เนี่ยให้ชำระคืนเงินต้น50%ของวงเงินที่กู้ยืมแล้วก็ชำระคืนเงินต้นที่เหลือในปีที่4นะครับนอกจากนี้เนี่ยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำนะครับว่าพร้อมที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการให้เกิดผลเป็นรูปธรรมแล้วก็มุ่งหวังให้สมาชิกกองทุนหมู่บ้านได้รับประโยชน์โดยตรงและเตรียมที่จะลุยพื้นที่เปิดโครงการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับมุ่งหวังให้โครงการโคล้านครอบครัวเนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านอย่างเป็นรูปธรรมมีแหล่งทุนหมุนเวียนสำหรับการกู้ยืมเพื่อการลงทุนสร้างงานสร้างรายได้บรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ที่เป็นผลมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับรวมไปถึงสถานการณ์อุทกภัยแล้วก็เสริมสภาพคล่องให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านผ่านการสนับสนุนการทำปศุสัตว์ก็คือการเลี้ยงโคนั่นเองซึ่งการเลี้ยงโคเนี่ยนะครับก็เลี้ยงไม่ยากครับคุณผู้ฟังครับสามารถที่จะคืนทุนได้เร็วพี่น้องประชาชนก็มีโอกาสจับเงินหลักแสนหลักล้านได้ง่ายนะครับและที่สำคัญเนี่ยทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกว่าได้ทดลองให้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย 1,000 ครัวเรือนนะครับเลี้ยงโคนำร่องก็พบว่าประสบความสำเร็จ 100% เต็มเลยครับโดยประชาชนสามารถปลดหนี้แล้วก็ยังมีเงินเพิ่มในครัวเรือนก็มั่นใจว่าโครงการนี้จะช่วยให้ประชาชนที่อยู่ในระดับฐานรากโดยเฉพาะภาคการเกษตรเนี่ยมีความเข้มแข็งหลุดพ้นจากความยากจนแล้วก็เป็นโอกาสที่ประชาชนเนี่ยจะมีรายได้เสริมแล้วก็อาจจะพัฒนาเป็นอาชีพหลักในอนาคตได้อีกต่อไปด้วยนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของการติดตามสถานการณ์ธนาคารพาณิชย์ในสหรัฐอเมริกาที่มีข่าวมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับก็ได้สั่งการให้ติดตามสถานการณ์ของธนาคารพาณิชย์ในสหรัฐอเมริกาที่ประสบปัญหาจนทำให้เกิดความกังวลในภาคการเงินทั่วโลกนะครับรวมทั้งสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นติดตามประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับพร้อมป้องกันแล้วก็เตรียมรับมือหากส่งผลกระทบถึงประเทศไทย โดยในเรื่องราวนี้ครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าหน่วยงานด้านเศรษฐกิจการคลังของไทยนะครับได้ติดตามสถานการณ์นี้ แล้วก็ประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อประเทศไทยอย่างใกล้ชิดโดยกระทรวงการคลังก็ได้ประเมินเบื้องต้นนะครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยยังไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรง แต่อย่างไรก็ดีนะครับก็จะติดตามสถานการณ์นี้อย่างต่อเนื่อง และก็มีความพร้อมที่จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อรักษาเสถียรภาพระบบการเงินของประเทศไทยให้มีความเข้มแข็งต่อไปนอกจากนี้เนี่ยนะครับในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้ติดตามสถานการณ์และก็ผลกระทบต่างๆอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน โดยเห็นว่าผลกระทบจากกรณีดังกล่าวต่อเสถียรภาพระบบการเงินไทยเนี่ยมีจำกัด เนื่องจากธนาคารพาณิชย์ไทยเนี่ยนะครับมีธุรกรรมโดยตรงกับธนาคารสหรัฐที่ประสบปัญหาเนี่ยน้อย แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยกำกับดูแลธุรกรรมเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล แล้วก็ Venture Capital ที่เข้มงวดนะครับเพื่อป้องกันผลกระทบจากความเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มธนาคารพาณิชย์ต่อเงินฝากของประชาชน ซึ่งทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับแล้วก็กำชับสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น ติดตามประเมินพิจารณา และก็พร้อมที่จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อรักษาเสถียรภาพ ระบบการเงินของประเทศไทยให้มีความเข้มแข็ง ซึ่งทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็เชื่อมั่นในการเงินการคลังไทยนะครับมีความมั่นคง และก็มีเสถียรภาพพร้อมที่จะรองรับสถานการณ์ที่มีความผันผวนอีกด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้แสดงความยินดีนะครับในเรื่องราวของการเจรจาการค้าไทยไหหนาน ประสบความสำเร็จเนี่ยมูลค่าการค้ารวมกว่า 18,500 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็รับทราบผลการดำเนินงานของกระทรวงพาณิชย์ในการผลักดันความร่วมมือทางการค้า ผ่านการจัดทำมินิ FTA ระหว่างประเทศไทยกับมณฑลไหหนาน สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับซึ่งประสบผลสำเร็จเนี่ยอย่างมากเลยทีเดียว เป็นไปตามแนวทางการทำงานของรัฐบาลนะครับซึ่งจะเป็นการเพิ่มยอดส่งออกจากไทยไปไหหนานอีกกว่า 66.8% นะครับทั้งนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็สั่งการในการเร่งขยายผลต่อยอดความร่วมมือ ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ก็ตั้งเป้าเจรจาจัดทำมินิ FTA เพิ่มเติมกับอีก 2 เมืองของจีนนะครับได้แก่เซินเจิ้นและก็ยุนนาน ซึ่งทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับนายอนุชาบุรพชัยศรีก็ยังบอกอีกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยไทยและมณฑลไหหนานมีความร่วมมือทางการค้ากันอย่างใกล้ชิด ซึ่งในปีที่แล้วครับปี 2565 เนี่ยมีมูลค่าถึง 18,200 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 91.9% แล้วก็ผลลัพธ์สำคัญจากการจัดทำมินิ FTA เนี่ยทำให้ยอดส่งออกจากไทยไปไหหนานเพิ่มขึ้นถึง 66.8% นะครับ โดยสินค้าส่งออกสำคัญได้แก่ยางพารา ผลไม้ เคมีภัณฑ์และสินแร่ ซึ่งจากผลสำเร็จนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์พร้อมที่จะต่อยอดในการจัดทำมินิ FTA กับเมืองสำคัญอื่นๆของจีนนะครับอย่างที่ได้เรียนไปในช่วงต้นเลยก็คือเซินเจิ้นและก็ยุนนานนั่นเองในปัจจุบันประเทศไทยมีการจัดทำมินิ FTA กับเมืองและก็รัฐสำคัญในโลกแล้วเนี่ยจำนวน 6 ฉบับด้วยกันนะครับได้แก่ 1 เลยก็คือมณฑลไหหนานของจีน 2 คือรัฐเตลังคณาของอินเดีย 3 เมืองโคฟุของญี่ปุ่นนะครับ 4 มณฑลก่านซูของจีน 5 เมืองปูซานของเกาหลีใต้และก็ 6 ก็คือเมืองคยองกีของเกาหลีใต้ ซึ่งไทยก็พร้อมแสวงหาความร่วมมือกับเมืองอื่นๆนะครับที่มีศักยภาพ ถือเป็นนโยบายเพิ่มความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบทางการค้าการลงทุนลดอุปสรรคทางการค้าแล้วก็หาลู่ทางใหม่ในความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างคู่ค้าทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับซึ่งทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองก็ให้ความสำคัญในการผลักดันความร่วมมือทางการค้าของไทยกับต่างประเทศผ่านการพิจารณาจัดทำมินิ FTA กับเมืองและก็รัฐสำคัญต่างๆทั่วโลกซึ่งทุกรูปแบบนะครับของความตกลงเนี่ยล้วนมีส่วนสำคัญในการเพิ่มมูลค่าการค้าการส่งออกของไทยนะครับเป็นโอกาสเปิดตลาดการค้าสร้างสัมพันธ์กับพันธมิตรทางการค้ารวมทั้งพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับไปดูกันในเรื่องราวของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่เน้นย้ำในการขับเคลื่อนงานมิติใหม่ทุกครอบครัวเข้าถึงการคุ้มครองทางสังคมลดความยากจนและก็สร้างความยั่งยืนนะครับโดยทางด้านของนายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานในการเปิดโครงการประชุมชี้แจงกรอบแนวทางการตรวจราชการตามแผนการตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.นะครับประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำหรับหัวหน้าและเจ้าหน้าที่หน่วยงานทีมวันโฮมรวมไปถึงพม. 14 จังหวัดภาคใต้ในเขตตรวจราชการที่ 5-7 นะครับโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกว่าปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 นะครับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยได้ขับเคลื่อนงานในมิติใหม่ที่มีเป้าหมายที่บอกว่าทุกครอบครัวเนี่ยเข้าถึงการคุ้มครองทางสังคมลดความยากจนสร้างความยั่งยืนแล้วก็ได้เน้นย้ำการขับเคลื่อนงานใน4ประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็น1ก็คือการเสริมสร้างศักยภาพครอบครัวให้คนทุกช่วงวัยและก็มุ่งเน้นรายครัวเรือนที่ตรงตามสภาพปัญหาและความต้องการมากขึ้น2คือการคุ้มครองทางสังคมและสวัสดิการแต่ละกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนมากขึ้น3ครับส่งเสริมและสนับสนุนภาคีเครือข่ายและก็หุ้นส่วนทางสังคมในพื้นที่ให้เข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาสังคมให้ชัดเจนมากขึ้นและ4ก็คือส่งเสริมองค์กรสมรรถนะสูงที่มุ่งเน้นการปรับตัวของบุคลากรและก็องค์กรเนี่ยให้ประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลมากขึ้นซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยได้บอกกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่านอกจากนี้เนี่ยทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็ได้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทั้งในส่วนของ Front Office นะครับแล้วก็ Back Office ให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ทักษะวิชาชีพแล้วก็ความเป็นมืออาชีพเพื่อให้สามารถที่จะดูแลช่วยเหลือคุ้มครองแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งนำระบบดิจิทัลเนี่ยมาใช้ในกระบวนการทำงานแล้วก็ขับเคลื่อนงานด้วยข้อมูลนะครับหรือว่า Data Driven เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้อย่างตรงจุดและทันท่วงทีนั่นเองนะครับก็เป็นในเรื่องราวของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาในช่วงของรายการใจถึงใจนั้นหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วล่ะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย